เครื่องบินขับไล่ F สามสิบห้า Lightning ทู คือเครื่องบินรบยุคที่ ห้า ที่ล้ำสมัยที่สุดของโลก พัฒนาโดยบริษัท Lockheed Martin จากสหรัฐอเมริกา และเป็นที่ต้องการของกองทัพอากาศทั่วโลก รวมถึงกองทัพอากาศไทยด้วยเช่นกัน ราคาของ F สามสิบห้า จะแตกต่างกันไปในแต่ละรุ่นและล็อตการผลิต แต่โดยเฉลี่ยแล้ว ราคาเครื่องเปล่า ยังไม่รวมอาวุธและอุปกรณ์เสริม จะอยู่ที่ F สามสิบห้า เอ รุ่นมาตรฐานสำหรับกองทัพอากาศ ราคาประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้า ถึง แปดสิบสองจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท F สามสิบห้า บี รุ่นที่สามารถขึ้นลงในแนวดิ่งได้ ราคาประมาณ หนึ่งร้อยแปด ถึง หนึ่งร้อยเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย ล้านบาท F สามสิบห้า ซี รุ่นสำหรับใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบิน ราคาประมาณ เก้าสิบสี่จุดสี่ ถึง หนึ่งร้อยสองจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ สามพัน ถึง สามพันสามร้อย ล้านบาท ความพิเศษของ F สามสิบห้า เทคโนโลยีล่องหน ระบบเซ็นเซอร์สุดล้ำ ความสามารถหลากหลาย มี สาม รุ่น เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานของแต่ละเหล่าทัพ กองทัพอากาศ นาวิกโยธิน กองทัพเรือ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองทัพอากาศไทยเคยแสดงความสนใจ และตั้งงบประมาณเพื่อจัดซื้อเครื่อง F สามสิบห้า เอ จำนวน สอง ลำ เพื่อมาทดแทนเครื่องบินขับไล่รุ่นเก่า แต่ในที่สุด สหรัฐอเมริกาได้ปฏิเสธคำขอดังกล่าว โดยให้เหตุผลเรื่องความพร้อมทางด้านเทคนิค และการฝึกอบรมที่ต้องใช้เวลาเตรียมการนาน